สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์หน่อยแน่ Channel ค่ะ วันนี้เราจะกลับมาทำคลิปดวงงานเงินความรักนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2565 กันนะคะ วันนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ชาวสิงห์เป็นยังไงกันบ้างคะ ครึ่งปีหลังกันแล้วนะคะ ใครยังไม่ได้ทำอะไรก็ต้องรีบทำกันแล้วนะคะ เร่งมือเข้าแล้วนะคะ ใครที่ฝันใหญ่ทำใหญ่นะคะ รีบลงมือทำรีบเดินหน้านะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดวงกันนะคะ ว่าเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้าง วันที่ในการแบ่งราศีคลิกดูได้ใต้ชื่อ คลิปนี้นะคะ ส่วนใครจะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้นะคะ NHOINA ค่ะหน่อยแน่ค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะกับพลังงานของคุณดวงงานเงินความรักนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2565 นะคะ ใบแรกนะคะ คุณได้ไพ่ของ individuality นะคะ Every person has their own personalized study plan in this earth school. ว้าว ชาวสิงห์อาจารย์รู้สึกว่าคุณได้รับบทเรียนอะไรบางอย่างนะตรงนี้นะคะ คุณได้เรียนรู้ คุณได้รับบทเรียนอะไรบางอย่างนะคะ จากช่วงชีวิตที่ผ่านมาแล้วในช่วงเวลานี้นะคะ เหมือนคุณมีความเข้าใจชีวิตของคุณมากขึ้นนะคะ มันไม่จำเป็นแล้วที่ชีวิตของคุณเนี่ยจะต้องไปเหมือนกับคนอื่นๆนะคะ คุณกำลัง create your own way นะคะกำลังสร้างสรรค์ชีวิตของคุณนะคะ ให้เป็นไปในแบบฉบับที่มันเฉพาะตัวของคุณมากๆเลยนะคะ ชาวสิงห์นะ หรือบางคนค้นหาตัวเองพบแล้ว แล้วก็พบว่ากำลังจะเดินทางไปในทางที่ใช่ ที่ไม่จำเป็นต้อง เหมือนใครนะคะ คุณจะเจอเอกลักษณ์ของตัวคุณนะคะ ชาวสิงห์นะดีมากเลยนะตัวนี้นะคะ เจอ identity ของคุณนะ Companionship นะคะ Giving someone your complete presence is an astonishing gift นะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองนะคะ มีน้ำใจในการช่วยเหลือดูแลคนอื่นๆนะคะ แล้วคนอื่นก็มีการช่วยเหลือนะคะ หรือว่าให้กำลังใจอะไรบางอย่าง ให้ความร่วมมืออะไรบางอย่างกับคุณนะคะ ในช่วงเวลานี้ ถ้าเกิดคุณไปติดต่อธุรกิจอะไรบางอย่าง อาจจะได้ลูกค้ารายใหม่ๆนะคะ หรือลูกค้าเก่าก็แนะนำลูกค้าใหม่ๆให้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับว่ามันมีความเจอความเอื้อเฟื้อ เจอการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะคะ หรือบางคนมีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาช่วยอุปถัมภ์ช่วยหนุนนำนะคะ หรือบางคนเป็นคู่รักของคุณเองนะคะ ที่เข้ามาช่วยหนุนนำเข้ามาช่วยสนับสนุนสิ่งที่คุณทำอยู่ให้เป็นไปด้วยดีหรือประสบความสำเร็จนะ อีกหนึ่งใบ right now ว้าวนะคะ อาจารย์รู้สึกว่าในช่วงเวลานี้นะ ชาวสิงห์คุณเข้มแข็งขึ้นนะคะ คุณอาจจะศึกษาในเรื่องของ ศาสนาเข้าใจนะคะ ในการวางปัญหาอะไรบางอย่างที่มันหนักๆลงนะคะ อยู่กับปัจจุบันนะคะ แล้วมีความสุขกับชีวิตมากขึ้นนะคะ คุณน่าจะมีสมาธิหรือว่าโฟกัสกับสิ่งที่คุณทำอยู่กับปัจจุบันนะคะ แล้วมันทำให้ผลงานที่คุณทำออกมาเนี่ย มันได้รับคุณภาพแล้วคุณก็เหมือนแบบแฮปปี้กับชีวิตมากขึ้นนะคะ ไม่ได้มีความวุ่นวายใจอะไรหรือความกังวลอะไรที่มันเข้ามามากมายเหมือนเมื่อก่อน นะคะ พลังงานขึ้นมาค่อนข้างดีนะ เดี๋ยวเรามาดูซิ กับอีกชุดหนึ่งนะคะ ชุดนี้ คุณได้ exchanging gift นะคะ ว้าว อาจจะได้รับของขวัญของฝากนะคะ จากใครบางคนก็ได้นะ เป็นช่วงเวลาที่อาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างเข้ามาก็ได้นะตรงนี้นะคะ หรือว่าอะไรบางอย่างที่คุณได้ลงทุนลงแรงทำไปอ่ะ มันได้รับผลกำไรผลตอบแทนมานะ เหมือนกับสวรรค์ได้ประทานของขวัญดีๆให้กับชาวสิงห์นะคะ มาดูกันต่อ มีไพ่ของ Imagine นะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังใช้ความคิดสร้างสรรค์จินตนาการต่อยอดความสำเร็จของคุณอยู่นะคะ เป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับว่า ใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับพวกออกแบบสร้างสรรค์นะคะ งานศิลปะดนตรีอะไรบางอย่างเนี่ยกำลังมีไอเดียบรรเจิดมากๆนะคะ ในการที่จะสร้างสรรค์ผลงานของคุณนะ หรือแม้แต่คนที่ผ่านมาอาจจะไม่ค่อยใช้จินตนาการอะไรบางอย่าง อาจจะกลับมามีการใช้จินตนาการอะไรบางอย่าง เพื่อ ต่อยอดนะคะ ผลงานของคุณหรือสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยให้มันมีสีสันให้มีความแปลกใหม่เข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะคะ หรือบางคนเนี่ยใส่ไอเดียแปลกใหม่เข้าไปในสินค้าบริการอะไรบางอย่างของคุณแล้วมันปังๆมากขึ้นก็ได้ นะคะ นะบางทีเราทำอยู่สินค้าอาจจะดีแล้วแต่ว่าแพคเกจจิ้งมันไม่เร้าใจ <laughs> นะคะ ใส่จินตนาการเข้าไปนะคะ เป็นแพคเกจจิ้งที่ ช่วยดึงดูดทำให้คนเข้ามาซื้อเยอะขึ้นก็ได้นะคะ Time for a nap นะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ชาวสิงห์นะคะ มีเวลาพักผ่อนแล้วนะคะ จากงานหนักจากอะไรบางอย่างที่คุณทำมาต่อสู้มาอย่างเหน็ดเหนื่อยมากมายนะคะ อาจจะมีช่วงเวลาที่คุณได้ไปพักผ่อนท่องเที่ยวอยู่กับคนที่คุณรักนะคะ คนรักครอบครัวของคุณแล้วก็ได้นะ บางคนจะมีการเดินทางไกลหรือเปล่า อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูนะคะ รายละเอียดนะคะ จากไพ่ทาโร่กันดีกว่า ว้าวใบแรกความรักก็มาเลยนะ ชาวสิงห์นะคะ Lovers ขึ้นมาเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อซิว่าจะยังไงนะคะ เป็นเดือนที่มาพร้อมกับ ความรัก <laughs> นะคะ มีความรัก โอ้ยดูสิแล้วคุณได้ companionship อะนะคะ โอ้ Empress ด้วยนะคะ เหมือนกับ คนที่เป็นผู้ชายอาจจะมีดวงนารีอุปถัมภ์ก็ได้นะ หรือคนรักเข้ามาช่วยเกื้อหนุนนะคะ ช่วยค้ำจุน ช่วยสนับสนุน มีไพ่ของสี่ถ้วยนะคะ น่าจะมีคนที่เข้ามาช่วยคุณแก้ปัญหาอะไรบางอย่างตรงนี้ด้วยนะคะ มีไพ่ว้าว7ถ้วย เอ้ย7ไม้เท้านะคะ มีไพ่ของราชินีถ้วยค่ะ แต่ไพ่ชุดนี้คมมาก บาดนิ้วอาจารย์ไปแล้วนะ มีไพ่ของ9ดาบนะคะ แล้วก็เป็นราชินีเหรียญนะคะ มีไพ่ของ5ไม้เท้า 5ดาบนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูแค่นี้กันก่อนนะ เหมือนกับว่าตัวคุณเองนะคะ ชาวสิงห์ ช่วงเวลาเนี้ยนะคะ มันอาจจะมีอุปสรรคอะไรบางอย่างที่คุณกำลังพยายามแก้ไขปัญหาตรงนี้อยู่นะคะ อุปสรรคที่มันเคยทำให้คุณเหมือนกับคิดมากกังวลใจนะคะ แต่ในช่วงเวลาของเดือนกรกฎาคมนะ จะรู้สึกว่าปัญหาอุปสรรคต่างๆเนี่ยนะคะ เหมือนกับคุณจะมีคนที่ รักใคร่เอ็นดูคุณเข้ามาช่วยเหลือนะคะ ทำให้คุณแก้ไขปัญหาต่างๆตรงนี้ได้ หรือเป็นไปได้ว่าคุณได้พยายามแก้ปัญหาตรงนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แล้วอาจจะมีคนที่รู้สึกว่าคุณอาจจะต้องการแรงหนุนการสนับสนุนอะไรบางอย่าง แล้วก็เข้ามาช่วยแท็กทีมกันกับคุณในการที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ไปก็ได้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับว่ามีคนที่เนี่ย companionship กับพลังงานตรงนี้อาจารย์ว่ามันไปด้วยกันนะ มันเป็นลักษณะว่าคุณเคยทำดีเคยช่วยเหลือกับคนอื่นๆไว้ แล้วก็เขาก็อยากที่จะมาเพื่อช่วยเหลือคุณให้คุณได้พบกับความสำเร็จแก้ปัญหาอุปสรรคต่างๆไปให้ได้นะคะ เพราะนั้นตรงนี้ เหมือนกับอาจจะมีใครบางคนนะคะ ที่เข้ามาร่วมทุนนะคะ หรือเข้ามาช่วย support ในเรื่องของการเงินของคุณด้วยนะคะ ราชินีเหรียญนะคะ แล้วก็5ดาบตรงนี้เดี๋ยวขอดูต่อนะกับเรื่องการงานนะคะ การเงินของชาวสิงห์นะคะ คนอาจจะเป็นคุณแม่หรือเปล่านะคะ มีไพ่ของราชาถ้วยนะคะ พลังงานของชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ราชาเหรียญ มาทั้งน้ำทั้งเหรียญ หรือพลังงานชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน แล้วก็มีไพ่ของ3ถ้วยค่ะ หรือว่าเป็นลูกค้ารายใหญ่ที่จะเข้ามาก็ได้นะคะ ชาวสิงห์นะคะ เพราะว่า3ถ้วยนะคะ เป็นไพ่ของความร่วมมือนะคะ หรือการเซ็นสัญญาหรืออะไรบางอย่างนะ เพราะนั้นตรงนี้อาจารย์รู้สึกว่ามันจบด้วยไพ่ของ The Sun นะคะ การงานของคุณเนี่ยกำลังได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่นะคะ การเจรจาการขอความร่วมมือเนี่ยกำลังทำให้คุณได้แก้ปัญหานะคะ แล้วก็มีโอกาสใหม่ๆที่ทำให้คุณได้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ The Sun ที่เข้ามา บางคนอาจจะกำลังแก้ไขปัญหายากๆนะคะ จนเป็นที่ประจักษ์ของเจ้านายของคนทั่วไป แล้วทำให้คุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งนะคะ มีคนยอมรับในผลงานมากๆ หรือใครที่กำลังคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ ทดลองผ่านปัญหาอุปสรรคลองผิดลองถูกมามากแล้ว อาจจะทำนวัตกรรมนั้นสำเร็จนะคะ แล้วพอเผยแพร่ออกมาเนี่ยมันปังมากๆก็ได้นะคะ ความเป็น The Sun ตรงนี้นะ เพราะนั้นเรื่องการเงินเนี่ยมันมาพร้อมกับความสำเร็จในเรื่องของงานในเรื่องธุรกิจของคุณด้วยนะคะ ชาวสิงห์นะ เพราะนั้นตรงนี้มีโอกาสได้นะ บางคนอาจจะได้ในรูปแบบของตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีกว่าเดิมนะคะ หรือมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรบางอย่างที่คุณต้องเติบโต คุณต้องแบบว่าก้าวขึ้นไปสู่ระดับที่สูงขึ้นพลังของ The Sun ตรงนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ คุณอาจจะเหนื่อยนะคะ แต่ว่าคุณก็พร้อมที่จะสู้ พร้อมที่จะรับกับโอกาสใหม่ๆที่มันจะเข้ามานะคะ อาจจะมีบางคนที่อาจจะไม่เห็นด้วย ไม่ยอมรับนะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นแค่เสียงเล็กๆนะคะ เนี่ย 5 ดาบหรืออะไรเข้ามา เพราะว่าเหมือนเสียงส่วนใหญ่อะมีแต่คนสนับสนุนคุณแล้วก็เห็นด้วย เพราะเห็นพลังความสามารถของคุณนะ เขารู้สึกว่าชาวสิงห์อะคุณมีของ คุณมีอะไรบางอย่างในตัวที่คุณจะสามารถที่จะ ทำให้งานตรงนี้มันประสบความสำเร็จได้นะ หรือว่าเป็นพลังของการที่สามารถที่ควบคุมดูแลลูกน้องนะคะ แล้วก็เป็นหัวหน้าโปรเจกต์ใหญ่ๆอะไรได้ นะคะ โอเคนะคะ หรือบางคนกำลังจะได้งานใหม่ที่ประสบความสำเร็จมากๆ มีผู้ใหญ่ใจดีช่วยเปิดทางให้ก็ได้นะคะ ให้คุณได้แสดงฝีมือจนประสบความสำเร็จก็ได้ นะคะ พลังงานขึ้นมาถือว่าดีนะ การเงินก็ถือว่าโอเคนะคะ เดี๋ยวดูให้อีกนิดนึง การเงินจะมีอะไรเพิ่มเติมไหม โอ้ 9 เหรียญนะคะ อาจารย์รู้สึกว่าการเงินมาพร้อมกับความสำเร็จจริงๆนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ใครที่เคยแบบคิดจะทำเรื่องธุรกิจเรื่องอะไรบางอย่างนะ หรือใครที่รอขายที่ดินทรัพย์สินอะไรบางอย่าง มีเกณฑ์ที่ได้รับเงินก้อนใหญ่เข้ามาด้วยนะคะ 9 เหรียญตรงนี้ โอเคเลย ทีนี้มาดูเรื่องอะไรดี สุขภาพนะคะ มีอะไรต้องระวังไหม สุขภาพมันมีไพ่ของ5ดาบ9ดาบด้วยนะคะ ช่วงนี้ระวังความ กังวลนะ ปล่อยวางให้ได้นะคะ แล้วคุณจะแฮปปี้กับชีวิตมากขึ้นนะคะ เหมือนกับไม่ต้องกังวลไปอะไรที่เป็นของเราอะ ถ้าเราต่อสู้ฝ่าฟันมาแล้วอะนะคะ ยังไงอะมันก็เป็นของเราอยู่ดีนะ ถ้ามันจะเป็นของเรานะ ไม่ต้องห่วงนะ กับสิ่งที่คุณพยายาม ต่อสู้ฝ่าฟันมานะคะ อาจารย์ว่าผู้ใหญ่เนี่ยกำลังจะเห็นนะคะ ในความพยายามของคุณแล้วล่ะนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูเรื่องสุขภาพกันต่อ มีไพ่ของ Emperor นะคะ บางคนออกกำลังกายมีซิกแพคมีอะไรด้วยนะคะ มีไพ่ของอัศวินไม้เท้า คนก็อาจจะงานยุ่งไม่ค่อยมีเวลาไปออกกำลังกายนะ แต่ก็พยายามหาเวลาไปออกนะคะ มีไพ่ของ5เหรียญ เหมือนบางคนอะละเลยนะคะ กับการดูแลสุขภาพนะคะ แล้วก็ช่วงนี้รู้สึกร่างกายมันอ่อนเพลีย มันดู เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ค่อย fit and firm เหมือนเมื่อก่อนนะคะ อาจจะกำลังหาความรู้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพมากขึ้นนะ หรือบางคนซื้อคอร์สอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะ คอร์สออกกำลังกายซื้อ โปรแกรมเทรนเนอร์อะไรบางอย่าง มีไพ่ของ8ดาบนะคะ บางคนมีปัญหาสายตานะคะ มีปัญหาที่เกี่ยวกับ การขับรถตอนกลางคืนหรืออะไรบางอย่างก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ ต้องไปตรวจเช็คนะ มีไพ่ของอัศวินเหรียญนะคะ เหมือนกับว่าในช่วงนี้สุขภาพของชาวสิงห์นะ อาจจะไม่ได้มีอะไรที่มันหนักมากๆนะคะ แต่ว่าก็ยังเป็นช่วงที่ต้องกลับมาดูแลการใส่ใจเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ อะไรบางอย่างที่มันเริ่มแบบว่ามีอาการผิดสังเกตก็อย่าลืมนะคะ ไปเช็คไปดูแลไปตรวจนะคะ ในเรื่องของสุขภาพตรงนี้ด้วย นี้มาดูเรื่องความรักกันบ้างสินะคะ ความรักของชาวสิงห์นะคะ ขึ้นมาเป็น lovers เลยนะคะ Empress นะคะ คุณสุภาพบุรุษอาจารย์รู้สึกว่าคุณอาจจะเจอกับ อารมณ์แบบดวงนารีอุปถัมภ์ก็ได้นะ <laughs> อาจจะเจอกับผู้หญิงอายุมากกว่า แล้วคุณรู้สึกว่าเหมือนเขาโอเคกับคุณมากๆเลยนะคะ ชาวโสดนะคะ ถ้าไม่นับเรื่องของอายุหรือเรื่องของฐานะเรื่องของอะไรบางอย่างที่มันอาจจะแตกต่างกันตรงเนี้ยนะคะ เหมือนกับคุณรู้สึกว่า มันเป็นความรักที่ดีมากๆที่คุณได้พบอะนะคะ ดีกว่าทุกครั้งที่คุณเคยพบมาก็ได้นะ แต่อย่างไรก็ตามอาจารย์รู้สึกว่าไอ้ความแตกต่างอะไรบางอย่างตรงเนี้ย หรือบางคนได้เจอกับผู้หญิงที่มีฐานะที่ดี อาจจะมีอายุนะคะ เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณ แต่ว่ามันมีความแตกต่างกันทำให้ชาวสิงห์คุณอาจจะคิดมากนะ ตรงนี้นะคะ อาจจะคิดมากว่าเนี่ยดูสิ Empress แล้วก็ราชินีเหรียญน่ะนะคะ อาจจะยังเหมือนกับว่ารู้สึกว่าขอดูกันไปก่อนนะคะ ขอพยายามปรับตัวเข้าหากันก่อน ส่วนถ้าเป็นคุณผู้หญิงนะคะ <laughs> เลยต้องดูแยกเลยนะตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นคุณผู้หญิงนะตรงนี้นะคะ อาจารย์รู้สึกว่าชาวสิงห์เองอ่ะ คุณอาจจะเจอคนรักที่คุณถูกใจมากๆนะคะ lover ตรงเนี้ยเกิดความรักขึ้นในหัวใจนะคะ แต่ว่า4ถ้วยกับ7ไม้เท้านะคะ บางคนผู้หญิงของชาวสิงห์เอง คุณอาจจะถูกใจเขามากจนคุณเป็นฝ่ายที่ take action คุณเป็นฝ่ายที่เข้าไปจีบเขาซะเองก็ได้นะคะ แต่เหมือนกับว่าท่าทีที่เขามีให้คุณน่ะ เหมือนเขาสุภาพ เขาพยายามทำตัวให้แบบ ยังไม่ให้ความสัมพันธ์พิเศษกับคุณก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ เขาพยายามทำตัวแบบว่าสุภาพอ่อนโยนกับคุณนะคะ จนคุณรู้สึกว่ากุ้มใจนะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาคิดยังไงกับเรากันแน่นะคะ อาจจะกังวลขัดแย้งใจ เพราะว่าเหมือนเขาอาจจะดูดีมากๆนะ ตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นพลังงานของชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก หรือธาตุดินมังกรพฤษภกันก็ได้นะคะ เดี๋ยวขอมาดูกันต่อสิความรักของคนโสด มีเรื่องต้องให้คิดจังเลยเนาะนะคะ 7 ดาบนะคะ แล้วก็1เหรียญค่ะ ราชาไม้เท้าหรือเป็นพลังงานชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้นะคะตรงนี้ แล้วก็เฮอร์มิต บางคนอาจจะเป็นความรักที่ต่างวัยกันจริงๆก็ได้นะคะ หรือว่าเขาเป็นคนใกล้ตัวที่แอบชอบคุณมาก่อนนะ ตรงนี้นะคะ หรือคุณแอบชอบเขามาก่อน อาจจะเป็นคนที่เป็นบอสนะคะ เป็นเจ้านาย เป็นคนที่เป็นแบบหัวหน้า เป็นคนที่เก่งมากๆ แล้วคุณก็ทึ่งในความสามารถของเขามากๆก็ได้นะคะ หรือเขาอาจจะเคยยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลอะไรคุณบางอย่าง แล้วคุณรู้สึกประทับใจในตัวเขามากๆ เพราะว่าเหมือนเขาเป็นคนดีอะนะคะ เป็นคนที่ใส่ใจ หรือว่าเป็นคนที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลให้คำปรึกษาคุณอยู่เสมอก็ได้นะคะ คนโสดนะตรงนี้นะคะ คิดหนักนะคะกับความรัก อ่ะ ขอดูต่อนะคะ สรุปแล้วความรักคนโสดจะเป็นอย่างไรดี โอ้ย แฮงแมน <laughs> รอค่ะ คนโสดนะคะ คุณอาจจะเป็นจังหวะที่อาจจะยังไม่ลงตัวนะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย แฮงแมน ห้อยหัวตองแต่งเลย ต้องรอแล้วนะคะ รักเขาแล้วก็ต้องรอนะคะ ถามว่ามั่นใจไหมในความรักตรงนี้มันอาจจะแตกต่างกันเกินไปนะคะ หรืออาจจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรเข้ามานะคะ โอ้ย The World ด้วยนะคะ หรือบางคนเป็นรักทางไกลนะตรงนี้นะคะ รักทางไกล รักออนไลน์นะคะ รักที่อยู่ห่างกันมากๆ แล้วต้องรอคอยกันก็ได้ นะคะ อาจจะรอคอยการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ หรือรอคอยที่ได้มีโอกาสใกล้ชิดได้ทำความรู้จักกันมากกว่านี้ ห้าไม้เท้านะคะ มันอาจจะมีปัญหาอุปสรรคอะไร ค่อนข้างเยอะนะคะ ในความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความแตกต่าง นะคะ อายุเชื้อชาติศาสนาในเรื่องของฐานะความเป็นอยู่หรืออะไรบางอย่าง หรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของ ความคิดหรืออะไรบางอย่างที่อาจจะมีความแตกต่างกันด้วยนะ ตรงนี้นะคะ มีไพ่ของอัศวินเหรียญค่ะ แล้วก็ไพ่ของเดวิลโอ้ <laughs> เขาอาจจะมาหลงรักคุณหรือคุณแบบหลงรักเขามากๆนะ แต่อีกฝ่ายหนึ่งยังรีๆรอๆอยู่ก็ได้นะตรงนี้นะคะ เดวิลที่เข้ามานะคะ แล้วก็มีไพ่ของ Temperance นะคะ Temperance แล้วก็ไพ่ของสองไม้เท้านะคะ แต่เหมือนกับว่าชาวสิงห์เองคุณก็ลุ้นอยู่นะตรงนี้นะคะ อยากให้ความสัมพันธ์ตรงนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีปาฏิหาริย์อะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเหมือนคุณก็รู้สึกว่ายังอยากไปต่อความรักครั้งนี้นะคะ ความเป็นสองไม้เท้านะคะ ยังอยากที่จะให้มีโอกาสดีๆในการเรียนรู้ในการรู้จักทำความเข้าใจหรือพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไป นะ คนโสดนะคะ รอนิดนึงนะคะ แฮงแมนท่อนหัวตองแต่งเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูความรักของคนที่มีคู่กันบ้างดีกว่า ความรักของคนที่มีคู่นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง โอ้ เดท ทำไมเดท ขึ้นมาเดทเลยนะคะ ชาวสิงห์ยังไงเนี่ย จันไม่ได้แกล้งนะ ก้าวไม้เท้า คนที่มีคู่ <laughs> คืออะไรนะคะ ทั้งเดททั้งก้าวไม้เท้า โอ้ยังไม่พอ10ดาบด้วย <laughs> อะไรกันขนาดนี้ เขาไม่ได้แกล้งนะตัวเอง <laughs> โอ้ย เมจิกเชียนนะคะ เดี๋ยวดูกันนะ <laughs> ขออีก4ใบนะคะ อัศวินไม้เท้าค่ะ จริงไพ่ชุดนี้ก็สวยนะอาจารย์ว่า แล้วก็8เหรียญนะคะ 6ไม้เท้า 7ถ้วย อ๋อ โอเค เข้าใจแล้วนะ ตรงนี้นะคะ เหมือนกับว่าความรักของคนที่มีคู่นะคะ ขออภัย <laughs> จอสั่น ความรักของคนที่มีคู่นะคะ เหมือนช่วงที่ผ่านมาเนี่ย คุณมีปัญหาอะไรบางอย่างที่ไม่เข้าใจกันนะคะ บางคนบล็อกกันนะคะ บางคนแบบว่า แยกบ้าน แยกอะไรออกไปเลยก็ได้นะคะ คนที่มีคู่นะคะ แยกด้วยบล็อกด้วยนะคะ เหมือนกับว่าโกรธมากๆนะคะ พยายามตัดจบนะคะอันนี้ไม่แน่ใจคุณตัดจบกับคนรักหรือคนรักอาจจะตัดจบกับคุณนะคะ มีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้เหมือนกับว่า มันเกิดปัญหาขึ้นนะคะ แล้วก็มันอาจจะเป็นอารมณ์ชั่ววูบนะคะ ของทั้งคุณทั้งเขาก็ได้นะ อารมณ์แบบนี้นะคะ เหมือนตั้งกำแพงมีอีโก้อะไรใส่กันนะ ตรงนี้นะคะ แต่สุดท้ายแล้วนะคะ อาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เข้ามาง้อในความรักครั้งนี้นะคะ คนรักของคุณเมจิกเชียนนะคะ อาจเป็นคนที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลต่างชาติต่างภาษานะคะ เป็นคนที่เก่งแล้วก็ฉลาดมีไหวพริบที่ดีมากๆนะคะ อาจจะเป็นตัวเขาที่ ทักทายกลับเข้ามาพยายามทำทุกอย่างนะคะ หลังจากที่ห่างหายกันไปเหมือนกับว่าเขาอาจจะรู้คุณค่าในความรักที่คุณกับเขามีด้วยกันนะ ตัวคุณเองนะคะ อัศวินไม้เท้านะคะ ชาวสิงห์นะคะ เหมือนคุณก็รู้สึกผูกพันกับเขาเช่นกันนะคะ 8 เหรียญนะคะ ภายใต้อีโก้ของคุณ ภายใต้อัตตาของคุณเนี่ย เหมือนกับ พอเวลาที่คุณต้องห่างจากเขาอะเดทอะนะคะ มันห่างกัน พอเอาจริงไม่ได้เจอกันแล้ว ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว บล็อกกันไปแล้ว มันเหมือนกับว่า อะไรบางอย่างในชีวิตคุณมันขาดหายไปนะ ชาวสิงห์นะคะ ส่วนหนึ่งของชีวิตคุณมันขาดหายไปอะนะเนี่ย 8 เหรียญอะคุณรู้สึกผูกพันกับเขามากๆนะคะ เพราะนั้นเมื่อเขากลับมานะคะ 7 ถ้วยนะคะ มาปรับความเข้าใจกันใหม่ มาสร้างความฝัน มาทำข้อตกลงกันใหม่ ในการที่จะอยู่ด้วยกัน ในการที่จะกลับมาเป็นแฟนกัน คนรักกัน หรือว่าเป็นสามีภรรยากันต่อนะคะ สุดท้ายคุณก็เลยรู้สึกว่าโอเคนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มาทำข้อตกลงมาคุยกันใหม่เนี่ย มันเป็นไปได้นะ คุณก็พยายามปรับตัวนะตรงนี้นะคะ เพราะนั้นมันก็เลยวินทั้งสองฝ่ายความเป็น6ไม้เท้าไพ่ของวิกตอรี่ที่มันเข้ามาตรงนี้นะคะ เพราะนั้นก็ทำให้ชาวสิงห์นะคะ กลายเป็นว่าการจบตรงนี้ไม่ได้จบเปล่านะ มันเป็นการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ มันเป็นการจบเพื่อจบกับปัญหาอะไรบางอย่างที่มันยืดเยื้อยาวนานมา แล้วก็มันทำให้เกิดความหวาดระแวงกินแหนงคางใจหรือว่า มันเป็น toxic ในความรักของคุณนะคะ ในที่สุดเหมือนกับว่า คุณกับคนรักเนี่ยจะได้กลับมาคุยนะคะ กลายเป็นว่าได้มาเปิดใจกันมาคุยกัน แล้วก็สามารถเอาชนะปัญหาอุปสรรคตรงนี้แก้ไขปัญหาอุปสรรคตรงนี้ได้นะคะ ได้รับชัยชนะความรักกลับมานะคะ ชาวสิงห์ โอ้ยขึ้นมาเดทอาจารย์ตกใจเลย <laughs> คนที่มีคู่ <laughs> ค่ะ นะ ขอให้สมหวังในความรักนะคะ ใครมีปัญหาอะไรก็ขอให้ปรับความเข้าใจกันนะ ขอดูคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้างนะคะ ราชินีไม้เท้าพลังงานของชาวสิงห์เลยนะคะ เมษสิงห์ธนู คนที่เข้มแข็งมั่นคงนะคะ มีความรับผิดชอบสูง สู้งานหนักนะคะ กับพลังงานของ อัศวินดาบ <laughs> นะคะ บางคนได้แฟนเด็กใช่ไหมเนี่ย พลังงานชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลนะคะ มีไพ่ของ The Star นะคะ แล้วอ้าว 5ถ้วยทำไมเศร้าล่ะ ขอดูซิยังไงต่อ มีไพ่ของ1ถ้วยนะคะ โอ้ย3ดาบ โอ้ยรู้แล้วทำไมเศร้านะคะ 3ดาบปักใจนะ เอาดาบอันนี้เป็น3ง่ามด้วยนะคะ ดาบน่ากลัวจัง 4 โอ้โห 4ดาบ <laughs> เขาไม่ได้แกล้งนะ ดาบปักใจกันไม่ใหญ่นะ โอ้ judgment นะคะ โอ้โห ชาวสิงห์คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ คุณเจอเจ้ากรรมนายเวรของคุณแล้วแหละนะตรงนี้นะคะ เพราะว่า 3 ดาบ Judgment ที่มาด้วยกันนะตรงนี้นะคะ ตัวคุณเองกับตัวเขาอะนะคะ เหมือนกับว่าตอนที่พบกันนะคะ มันมีแรงดึงดูดกันมากๆเลยนะคะ เหมือนมีความคุ้นเคย เหมือนกับคุณรู้สึกว่าคนนี้คือคนที่ใช่ คือคนที่เฝ้าอธิษฐานขอนะคะ แต่เหมือนกับว่าพอคบกันไปแล้วนะคะ เหมือนคุณต้องรับรู้เรื่องราวที่มันสะเทือนใจมากๆนะคะ 3 ดาบอะนะคะ เขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วนะ แต่หลอกให้เราหลงรักอะแล้ว1ถ้วยอะนะคะ เหมือนมันเป็นรักแรกพบด้วยนะคะ เหมือนคุณกับเขาอะเคยเป็นคู่กันมานะ The Star นะคะ ที่อยากกลับมาเจอกันในชาตินี้อีกนะคะ แต่ว่าอาจจะมีวิบากกรรมอะไรบางอย่างที่ทำให้การเจอกันระหว่างคุณกับเขา มันไม่ใช่ the right time อะนะคะ มันเป็น right person แต่มัน not the right time มันแบบเป็นเวลาที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะมันมีคู่อยู่แล้วนะ หรือทั้งสองฝ่ายมีคู่อยู่แล้วก็ได้3ดาบอะนะคะ ก็เลยได้แต่แบบพยายามเยียวยาความรู้สึกเศร้าๆ ความรู้สึกเจ็บปวดนะคะ เหมือนคุณสองคนยังอดทนรอคอยกันและกันอยู่นะคะ แล้วก็ judgment น่ะนะคะ เหมือนกับคุณอาจจะเชื่อว่าสักวันหนึ่งถ้าวิบากกรรมทางความรักของคุณมันจบไปแล้วนะคะ อาจจะเป็นคุณสองคนอาจจะแก้ปัญหาอะไรบางอย่างที่เหนี่ยวรั้งชีวิตของคุณไว้ได้เนี่ยนะคะ อาจจะมีสักวันหนึ่งนะคะ ที่คุณกับเขาเนี่ยจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันนะ ความเป็น judgment ตรงเนี้ยนะคะ เหมือนยังรอคอยนะ รอให้แบบ เป็นช่วงเวลาที่ปัญหาอุปสรรคมันผ่านพ้นไปนะ ชาวสิงห์ตรงนี้นะคะ ต้องรอคอยหรือเฝ้าอธิษฐานขอไปก่อนนะ ชาวสิงห์นะคะ เป็นกำลังใจให้จริงๆนะ ชาวสิงห์ทุกๆท่านนะคะ เดี๋ยวตรงนี้มีไพ่อยากมีบทสรุปอะไรอยากจะบอกกับชาวสิงห์อีกไหมนะคะ ขอดูอีกนิดนึงสิ Stand your ground นะคะ เพราะนั้นอะไรที่คุณมุ่งมั่นทำนะคะ ต้องกัดไม่ปล่อยนะคะ สู้ไม่ถอยนะ ตรงนี้นะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ แล้วคุณจะยืนหนึ่งด้วยชัยชนะของคุณนะ Rest and rejuvenate นะคะ เป็นช่วงเวลาที่เหนื่อยนักก็พักบ้างนะคะ อยู่กับความสงบนะคะ ทำใจให้สงบนะคะ ค่อยๆคิด ค่อยๆแก้ไขปัญหาไปนะ ตรงนี้นะคะ อย่าเครียด อย่ากังวลนะคะ ค่อยๆใช้สติปัญญาแล้วคุณจะเจอทางออกที่ดีนะ Transformation นะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่อาจจะต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะ เพื่อให้บางสิ่งในเรื่องงานนะคะ หรือในเรื่องความรักหรืออะไรบางอย่างเนี่ย มันเป็นเรื่องราวที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะ ชาวสิงห์นะคะ ตรงนี้เป็นกำลังใจให้กับชาวสิงห์ทุกท่านเลยนะคะ ใครอยากเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์หน่อยแน่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับอาจารย์ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ